สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋เก๋สตอรี่นะคะ ก็อยู่ที่ร้านเนโกะเอม่อนคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ต่อจาก EP 1 นะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP 2 นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ร้านนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆของร้านกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เก๋ก็อยู่ในร้านของเนโกะเอม่อนคาเฟ่นะคะ ก็ จะพาทุกๆคนนะคะไปดูนะคะรอบๆของร้านนะคะเนโกะแห่งนี้นะคะ ตามมาเดียว ร้านเนโกะนี้นะคะ ก็จะเน้นเป็นปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้ไผ่นะคะ แม้แต่รั้วรอบๆนี่นะคะ ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ จะเป็นไม้ไผ่เยอะมาก แล้วก็มีแต่ต้นไม้ไผ่นะคะ ทำให้รู้สึกบรรยากาศนะคะ เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เราแต่งตัวเป็นสาวญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกนะคะ เหมือนแบบอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากมาเที่ยวหรืออยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบเก๋นะคะ ก็นะคะมาจากนะคะตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ถนนเชียงใหม่ลำพูนนะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกยังไงนะคะ ก็ลองใช้นะคะ GPS นะคะ พามานะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ หน้าร้านของเนโกะนะคะ ก็จะมีรูปปั้นแมวนะคะ รูปปั้นแมวเป็นสัญลักษณ์ของร้านเนโกะเองนะคะ แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ หน้าร้านเนโกะนะคะ ก็จะมีขายนะคะ พวกเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ก็จะมีเป็นกรอบรูปนะคะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ แบบพื้นเมืองนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ เป็นนะคะ เสื้อผ้าหรือเป็นกระเป๋านะคะ เป็นงาน
นี่เป็นญี่ปุ่นรุ่นใหม่เนาะญี่ปุ่นแต่มีกระเป๋า
ฝีมือเลย
สวยไหม
มีหลายแบบนะคะ แบบนี้ก็เท่มากเลยนะคะ แต่คงจะไม่เข้ากับชุดญี่ปุ่นเนาะ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ ดูดีผู้หญิงนิดนึงนะคะ ดูออกผู้หญิงนะคะ ต่อจากเราเดินรอบๆดูร้านขายของแล้วนะคะ ก็ มาดูตรงนี้นะคะ ทางเข้าของร้านเนโกะนะคะ ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังนะคะ เดินดูเข้าไปข้างในร้านนะคะ แต่รู้สึกว่าคิวยาวมากเลยนะคะ แล้วก็พาทุกๆคนนะคะ ดูรอบๆของร้านเนโกะแห่งนี้นะคะ ระหว่างที่รอคิวนะคะ ก็นั่งจนจะหลับแล้วนะ คิวยาวมากเลยนะคะ โคมไฟญี่ปุ่นหลากหลายมากนะคะ จุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ตอนแรกๆที่เขาเปิดร้านตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเสาวัดของญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมตรงนี้นะคะ จะจัดงานแถวๆนี้นะคะ ก็เป็นที่แบบ สวยงามนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงเสาญี่ปุ่นตรงนี้นะคะ เป็นซุ้มญี่ปุ่นนะคะ เป็นเสาสีแดงเลยนะคะ แล้วก็มีโคมไฟญี่ปุ่น เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
รู้สึกร้อนนะคะ แล้วก็ กางร่มนิดนึงนะคะ จะได้เข้าสไตล์แบบสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ นี้เราก็พา เดินชมอีกรอบนะคะ รอบๆแห่งนี้นะคะ สวยนะคะ ร้านนี้สวยทุกมุมทุกจุดเลยนะคะ
อันนี้ก็จะมีเป็นป้ายนะคะ ป้ายนี้ก็จะเขียนนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจะมีคนมาแขวนหรือเปล่านะคะ มีชื่อด้วย มีหลายแบบเนาะ เชียงใหม่อะไรดีนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ มีหลายแบบ สวยนะคะ น่ารัก เก็บภาพมาได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะจบที่ได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีทุกๆอย่างนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ กินอาหารญี่ปุ่นถ้าคนเยอะมาก แล้วก็คิวยาวมากนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้แค่มาแต่งตัวถ่ายรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศของร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งนี้นะคะ ก็คงจะ ได้ประมาณแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะกดติดตามคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนของเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อยากให้ไปเที่ยวที่ไหน อยากไปให้ถ่ายตรงไหนก็บอกได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ